หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เก็บคอนกรีตวันนี้เราก็จะเอาคอนกรีตในแบบเนี่ยมาทดสอบกำลังอัด พบกันอีกแล้วนะครับกับผมธินกรนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ห้องปฏิบัติการทดสอบกำลังอัดคอนกรีตนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เก็บคอนกรีตวันนี้เราก็จะเอาคอนกรีตในแบบเนี่ยมาทดสอบกำลังอัดซึ่งใช้เครื่องตัวนี้เลย เครื่องทดสอบกำลังอัดคอนกรีต ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเอาโมลของก้อนคอนกรีตเนี่ยเอามาชั่งก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะเอาโมลเนี้ยไปทดสอบในเครื่องกดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมครับระหว่างที่เราชั่งนะครับเราก็จะเก็บบันทึกค่าไว้นะหลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นสู่แท่นอัด นะครับหน้าจอตัวนี้นะครับก็จะแสดง หน่วยสีแดงนี่เป็นหน่วยตันนะครับหน่วยสีดำจะเป็นหน่วยกิโลนิวตันเวลากดเราจะกดแค่คอนกรีตพังทลายพอคอนกรีตพังทลายเสร็จเข็มสีดำจะตกลงมานะครับเข็มสีแดงจะอยู่กับที่นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นค่าที่เรากดคอนกรีตก้อนแรกนะครับอยู่ที่720กิโลนิวตันนะครับเดี๋ยวค่าตรงนี้เราก็จะไปคำนวณใน Excel อีกทีหนึ่ง สังเกตว่าคอนกรีตประไลแล้วนะครับเข็มที่อยู่หน้าจอนะครับซึ่งเป็นเข็มดำจะตกลงมาแต่เข็มแดงจะอยู่กับที่นะครับเราจะอ่านค่าที่เข็มแดงนะครับนี่ก้อนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะ test ที่3วันทั้งหมด3ลูกนะครับเพื่อมาหาค่าเฉลี่ยว่าทั้ง3ลูกนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เราจะใช้ค่าเฉลี่ยนั้นนะครับไปหากำลังอัดของคอนกรีตนะครับเราจะจดบันทึกค่านี้ไว้ก้อนคอนกรีตเรามีทั้งหมด9ลูกนะครับชุดแรกนะครับ3ลูกที่3วันนะครับชุดที่2 3ลูกที่7วันและชุดสุดท้าย3ลูกที่28วันซึ่งนะครับเราจะเก็บก้อนคอนกรีตอย่างนี้นะครับทุกวันเพราะต้องการควบคุมคุณภาพของคอนกรีตเราเพราะว่าคอนกรีตของเรานั้นออกทุกวันนะครับ product ของเราเนี่ยออกทุกวันเราจึงต้องตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนนะครับคนที่ใช้เสาเข็มของเรานะครับมั่นใจได้เลยว่าเสาเข็มของเราเนี่ยมีมาตรฐานแน่นอนนะครับซึ่งเราจะไม่ปล่อย product ไหนที่ไม่ได้มีการตรวจสอบเลยนะครับทุก product เราจะมีการตรวจสอบโดยการเช็ค slump เช็คกำลังอัดคอนกรีตจึงมั่นใจได้เลยว่าเสาเข็มของ HOME PILE เนี่ยมีมาตรฐานแน่นอนครับ ครับตอนนี้กำลังกดไปนะครับ สังเกตว่าเข็มนะครับเขาจะขึ้นไปคู่เลยนะครับ ขึ้นไปคู่จนถึงคอนกรีตประไลเข็มสีดำจะตกลงมาแต่เข็มสีแดงจะอยู่ที่เดิมนะครับเราจะอ่านค่าเข็มสีแดงนี้ จดบันทึกค่าที่ตำแหน่งเข็มสีแดงอยู่ ครับ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเก็บก้อนปูนนะครับที่ 3 วันนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาค่าที่เราได้นะครับ ไปหาค่าเฉลี่ยเพื่อดูกำลังอัดของคอนกรีตนะครับ เราจะเก็บค่าอย่างเงี้ยเนี่ยที่ 3 วันนะครับ ที่ 7 วันแล้วก็ 28 วัน นะครับ เอาทั้ง 3 ค่านี้มาเขียนกราฟ หลังจากนั้นนะครับดูการพัฒนาของกำลังอัดว่ากำลังอัดของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของเราที่ตั้งไว้ไหมนะครับผมใครที่สนใจเสาเข็มของ HOME PILE และบริการงานติดตั้งเสาเข็มนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Micropile HOME PILE by อาทิตย์นะครับ แล้วช่อง Channel YouTube HOME PILE Engineering เสาเข็ม Micropile นะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรนั้นฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเราสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ